ไผ่สีทองที่ไร่5ดาวโตช้ามากครับ จริงๆต้นไม้ส่วนใหญ่ที่ ไร่5ดาวก็โตช้าเพราะว่านี่ครับดินของเราจะเรียกว่าหินซะดีกว่าดินนะครับ เราได้ต้นทุนมาที่ไม่ค่อยดี มันเลือกไม่ได้นะครับ เพราะว่าการจะไปบอกเขาว่าขอแต่หน้าดินแล้วก็ถมที่ แบบเยอะๆกว้างๆอย่างนี้นะครับ มันคงทำไม่ได้ แล้วเราต้องเริ่มต้นจากการถมร่องนาขึ้นมาดูหินครับ ดูหินหรือดูดินดีครับเนี่ยมันเป็นสีอย่างนี้เลยนะครับ ฉะนั้น ต้นทุนของเราคือได้ท้องนาปรับเพื่อปลูกพืชอื่นๆ จึงต้องนำดินมาเท แต่ที่เห็นนี่คือผืนแผ่นดินของเราเลยครับ ในตอนเริ่มต้นแดงทั้งเกือบจะทั้งไร่5ดาว และผมเคยลองขุดลงไปใต้ผืนดิน ก็พบว่ามันมีหินอย่างนี้ฮะหินลูกรังหินดินแดงเยอะมาก เราจึงได้ ค้นหาพืชที่เหมาะสมที่จะปลูกได้ก็คือตัวแรกครับตะไคร้หอมดูครับว่ากอมันใหญ่แค่ไหนนี่คือตะไคร้หอมแท้ๆที่ไร่5ดาวนะครับ ตอนนำตัดกิ่งส่งลูกค้าตัดยากมากครับ แล้วก็วันนี้ครับได้อีกพืชชนิดหนึ่งที่เรา พบว่าปลูกและขึ้นได้ง่ายในดินลูกรัง เราใช้วิธีการนี้ครับในช่วงที่กำลังรอค่อยๆปรับสภาพดินให้ใบไม้มันเริ่มทำงาน ตอนนี้ก็หาตะไคร้หอมแล้วก็ พืชอีกชนิดหนึ่งที่เราพบว่ามันปลูกและก็ขึ้นได้ง่ายก็คือ กระเจียว ได้ทำการทดลองปลูกกระเจียวนะครับ เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ผมบันทึกวันที่ไว้ด้วย แล้วก็ดูว่ามันจะขึ้นไหม แล้วก็ใช้เวลากี่วัน กระเจียวที่เห็นเป็นกระเจียวหวานนะครับ เป็นกระเจียวป่า เพราะว่าทนต่อความแห้งแล้ง ได้มาจากทางสวนติดดาวนะครับ เป็นผู้ส่งให้มาถึงไร่5ดาวไม่งงนะครับ ผมได้มาต้องขอขอบพระคุณพ่อครูแล้วก็ทาง สวนติดดาวด้วยนะครับที่ส่งมาให้ เราได้มาทดลองปลูก ในวันที่ 4 มิถุนายน ผมจดวันที่ไว้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เริ่มปลูกวันที่ 4 มิถุนายน หลังจากนั้นครับเราก็ใส่รดน้ำธรรมดาเนี่ยครับใช้สปริงเกอร์รดน้ำธรรมดาไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากมายนัก ดินที่ใช้อย่างที่เห็นนี่แหละครับก็คือเป็นดินแดงๆ และล่าสุดครับ 11 สิงหาคม ผมได้มาพบ ดอกกระเจียวนะครับ จริงๆเห็นมาแล้ว 2-3 วันนะครับ แต่เพิ่งได้มาพบแล้วก็มีโอกาสมาถ่ายวิดีโอที่นี่อีกครั้งหนึ่งนี่ครับ ดินลูกรังไม่มีปัญหากับต้นกระเจียวหวานหรือกระเจียวป่าของเราเลยครับ ถือเป็นความดีใจที่ ค้นพบต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่สามารถเจริญเติบโตได้ดีในดินลูกรัง ผมได้พยายามทดลอง หาพืชหลายๆอย่างนะครับที่เจริญได้ดี เพราะว่าถ้าเรามานั่งปรับปรุงดินก่อนเนี่ยผมไม่ได้มีงานงานเดียวครับ ไม่ได้นั่งเฝ้าสวนทั้งวัน หลายคนก็คงเหมือนผมแล้วครับ ไม่ใช่ว่าเป็นชาวสวนที่ต้องอยู่กับสวนอยู่กับดินอยู่กับจอบทั้งวันอย่างนี้นะครับ เรามีเวลาไม่มากนัก ต้องหาพืชที่ดูแลง่าย ก็อย่างตะไคร้หอมก็ดูแลง่ายมาก และนี่อีกชนิดหนึ่งครับที่ดูแลง่ายคือกระเจียว ผมมีหลายสายพันธุ์มากที่จะลอง เพาะแล้วก็ขยายดูในอนาคต ได้ผลครับแค่ 2 เดือน 7 วัน จึงนำมาเล่าให้ฟังครับว่านี่คือการค้นหาต้นไม้ที่เหมาะกับสภาพดิน หากท่านใดรู้ว่ามีต้นไม้ชนิดใดหรือพืชประเภทไหนที่เหมาะกับดินลูกรังนะครับ ปลูกง่ายดูแลง่าย ไม่ต้องดูแลมากก็ขอความอนุเคราะห์นะครับ รบกวนช่วยคอมเมนต์มาด้วยเผื่อเป็นประโยชน์กับผม แล้วก็ผู้ที่มารับชมวิดีโอนี้นะครับ เราอาจจะเลือกดินไม่ได้ แต่เราพอจะเลือกต้นไม้ได้นะครับ นี่คือวิดีโอที่ผมนำมาให้ชม แล้วก็ อยากให้พวกเราได้เห็นไอเดียแนวทางบางอย่างของเราแค่นี้เองครับ ท่านใดมีไอเดียก็แก้ไขต่อยอดปรับปรุงได้เลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ ไร่5ดาวต้องขอขอบพระคุณทุกวิว ไลค์ Subscribe ทุกคอมเมนต์ ทั้งทางโซเชียลในทุกช่องทางนะครับ ติดต่อเราได้ผ่านโซเชียล @Rai5dao อย่าลืม A วงกลมนะครับคำว่าแอดสำคัญมากๆครับ โดยเฉพาะทางไลน์แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อสินค้าทุกชนิดนะครับ จะได้รับเข้ากลุ่มคลังความรู้ ส่วนการรับชมวิดีโอสามารถดูที่รูปดาว สีต่างๆได้ครับ จะมีแบ่งหมวดหมู่ไว้อย่างชัดเจน ท่านที่ต้องการความรู้ที่เข้มข้นขึ้นกว่านั้นนะครับ สามารถมาอบรมได้ที่ไร่5ดาว กรณีนี้ติดต่อได้โดยตรงที่ผมนะครับ ทางโซเชียลต่างๆได้เลย ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณมากครับ จากไร่5ดาว